บุกจับผัวเมีย เซ็กซ์ครีเอเตอร์นะครับ ชื่อดัง ลวงเด็กหนุ่มเริงร่ากับเมียนะครับ ถ่ายคลิปขายทำเงินกว่า สี่ ล้านบาทนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างไง เกี่ยวกับพวกแพลตฟอร์ม สมัครนู่นนี่นั่นอะไรได้ต่างๆนะครับ แต่การที่จะทำและให้มีคนติดตามเยอะๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยาก ส่วนใหญ่คนที่ทำสายสายเขาเรียกว่า สายดำหรือว่าสายเทาอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเนี้ย ถ้าอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย ส่วนส่วนมากเลยนะ มักจะเปิด เปิดโหมดสร้างรายได้ไม่ค่อยได้นะครับ อันเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วไม่เอารายได้เนี่ย ได้คนติดตามนะ อันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ จะเห็นกันอยู่ว่าจะมีพวกเว็บพนันนะ เว็บพนันนู่นนี่นั่นที่จะเอามาลงเป็นโฆษณาแต่พวกนี้เปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะ ผิดกฎผิดอะไรก็ว่ากันไป นะครับ แล้วก็จะเชิญชวนให้เข้าไปเล่นนะ เชิญชวนให้เข้าไปเล่นหรือว่าเอ้ยเข้าไปสมัครแล้วก็จะมีการ อ่า เขาเรียกว่าโอนตังไปหรือว่าเอ้ยสมัครสมาชิกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันนะครับว่า อ่า ทางตำรวจเนี่ยก็ได้มีการบุกจับนะครับนายภาคภูมินะครับ อ่าสงวนนามสกุลนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีและนางสาว อ่ากีรตินะครับ อายุ สามสิบ ปี สงวนนามสกุลเหมือนกันนะครับ ก็ อ่าข้อหานะครับ ร่วมกันค้ามนุษย์จากการผลิตสื่อนะครับ เผยแพร่ลามกเกี่ยวกับเด็กนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อมูลอันลามกนะครับ รวม ร่วมกันค้าสื่อลามกนะครับ อนาจารเด็ก ร่วมกันพรากผู้เยาว์ เพื่อการอนาจารร่วมกันขู่เข็ญ ชักจูงส่งเสริมให้เด็ก ประพฤติตนไม่สมควร พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง ชุดว่ายน้ำหนึ่งชุด และสร้อยข้อมือเลสหนึ่งเส้น โดยจับกุมตัวได้ที่หอพักแห่งหนึ่งในย่านถนนฉลองกรุงนะครับ แขวง ลำปะทิวนะครับ เขต ลาดกระบังกทมนะครับ อืม นะ จับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากได้มีการตรวจพบบัญชีสองบัญชีนะครับ บัญชี X นะครับ มีผู้ติดตามกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น รายนะครับ โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโอลามกอนาจารแบบสั้นๆ ร่วมร่วมกันกว่า สามร้อย รายการ เพื่อโฆษณาชักชวนให้ผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้ารับ การชมคลิป วิดีโอตัวเต็มผ่านทางแพลตฟอร์ม OnlyFans นะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นว่ายังไง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ